สวัสดีค่ะ
ยังมีชีวิตอยู่เหรอ
อืมแล้วไงต่อพูดให้หมด
นี่เธอชื่ออะไร
ลีน่าจังจันไร
แล้วก็เธอเป็นใครอ่ะ
ดิฉันเป็นปีศาจค่ะ
ฉันไม่ได้นับว่ามันเป็นอะไรกับฉันนี่
กูเปิดโอกาสให้มึงแนะนำตัวก่อนดีไหม
อีเด็กเมื่อวันซืน
ทำไมมึงไม่บอกชื่อฮะ
ถามทำไมหน้าเหมือนแม่มึงเหรอ
ก็จะใช้กูมือด่ามันด้วยไอสัตว์นรกไอ้หน้าหีหน้าตัวเมีย
ตาย
ไอ้อีโรคจิตวิปริตซื้อผู้ชายกิน
ร่านหาผัวละ
มึงโง่ มึงไม่มีสมอง
ดัดจริต
ก็มึงมันโง่อีกระเทยควายอีโรคจิตวิปริต อีกระเทยซื้อผู้ชายกิน
ส่วนตัวแกเป็นโรคโลกีจับใจ
โอ้ย มึงไม่เก่งขึ้นกระเทยควาย
เหมือนตายอดตายอยาก
เดี๋ยวถ้าอยากดูนะ ตีหนึ่งเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า
อยู่ๆก็ประจานตัวเองประจานความต่ำ
พูดจา ไม่มีหูรูดเขาเรียกว่าปากหมา
เหรอ
กูเป็นรุ่นแม่มึงแล้ว
แกก็หัดมีความคิดซะบ้างสิอีเหี่ยว
ปากหมา
ตายมึงด่ากู
กูนี่รุ่นแม่มึงแล้วนะ
อยู่อีกไม่กี่วันก็ตายโหงตายห่าแล้ว
เกรี
แต่ถ้าคุณก็อย่าว่าแต่ขายได้เงินเลย ขนาดคุณแถมเงินก็ยังไม่มีใครเอา
คือหน้าอาจารย์สวยมาก
ตายตายแล้ว
ฉันนี่ฉันสวยนี่ฉันสวยเห็นนะนะคุณผู้ชมเห็นไหมสวย
แต่งตัวยั่วผัว
ปี๊ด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 เลยค่ะปี๊ดจริงๆค่ะ
อีช็อกโกแลต
ขอบพระคุณค่ะ
อีเวน
มาดูได้เลยไม่ได้อวดร่ำอวดรวย
เหมือนช็อกโกแลตอีก
อยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสอง
นี่ฟ้องนะไม่ใช่บ้าน
ด้านหน้า
พูดกันไม่รู้เรื่องฉันก็ต้องฟ้อง
มีป้ายเขียนเลยสำนักกฎหมายลีน่าจังสำนักงานกฎหมายลีน่าจังใหญ่
เอาเลยทนายโง่ๆเต็มบ้านเต็มเมือง
ๆโง่ แล้วทำเป็นเสอะเออ แม่
นี่ฉันมาพูดด้วยดีๆนะจ๊ะ
ร่วมเพศเอาองคชาตสอดใส่เข้าไปในช่องคลอดผู้หญิงก็ได้นะคะสามบาทต่อครั้ง
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
ร่วมเพศเอาองคชาตสอดใส่เข้าไปในช่องคลอดผู้หญิงก็ได้นะคะสามบาทสามบาทต่อครั้ง
หมกมุ่นในโลกีตัณหาออกมาให้พวกบ่าวมันดู
ควายหน้าตาเนี่ย เหมือนกับควายกับชาติมาเกิด
ตายแล้ว อีนั่นมันด่าฉัน ฟังนะดูมันพูด
ชาติชั่วชาตินรกสัตว์นรกพวกนี้เนี่ย
อุ้ยมึงด่ากู
ไอสัตว์นรกเมื่อกี้นี่ที่ว่าอยู่
ฉันก็จะต้องจัดการตามกฎหมายฉัน
ดิฉันสอบใบอนุญาตแกมเป็นทนายความได้ค่ะท่าน
ทนายโง่ๆเต็มบ้านเต็มเมือง
ไม่แน่จริงเนี่ย
นี่นี่ฉันแก่กว่าเธอเยอะนะ
หยาบคายก็ต้องหยาบ
กูต้องตบมึงให้ได้
อีปวกอีกระเทยควายอีโรคจิตวิปริตซื้อผู้ชายกินหาผัวเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ นะ มาว่ากูอีปวกมึงนั่นแหละอีปวก
อีช็อกโกแลต
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อีเวน
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เหมือนช็อกโกแลตอีก
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อีเด็กเมื่อวันซืน
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อีช็อกโกแลต
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ส่วนตัวแก เป็นโรคโรคจับใจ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 